ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้นะคะมีการเชิญชวนผู้ประกอบการร้านค้าที่รับลูกค้าชาวต่างชาติค่ะ มาเข้าร่วมนะคะการใช้รูปแบบการชำระสินค้าและบริการนะคะในระบบ Cross Border คิว อาร์ Payment เพื่อความปลอดภัยและก็ความสะดวกในการชำระค่าสินค้าและก็บริการค่ะ ดรโสภีสงวนดีกุลผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้นะคะกล่าวว่าตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับสถาบันทางการเงิน ผู้ให้บริการชำระเงิน และผู้ให้บริการเครือข่ายบัตรระดับสากล พัฒนามาตรฐานไทย คิว อาร์ Code Payment ที่ได้มาตรฐานสากลเพื่อใช้ในประเทศไทย ผ่านระบบโมบายแอปพลิเคชันใน Regulatory นะคะ Sandbox ของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยบอกว่าปัจจุบันนะคะมีธนาคารพาณิชย์เข้าร่วมโครงการ ห้า ธนาคารด้วยกัน สำหรับระบบบริการของ Cross Border คิว อาร์ Payment เป็นโครงการภายใต้ความร่วมมือนะคะระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยกับธนาคารกลางนะคะที่มีการร่วมกันกับธนาคารอีก หก ประเทศประกอบด้วยอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา ฮ่องกง เกาหลีใต้ ไต้หวัน และก็เวียดนาม เพื่อให้บริการชำระค่าสินค้าและก็บริการร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพ และก็เพิ่มในเรื่องของการเติมเต็มโครงสร้างพื้นฐาน การชำระเงินระหว่างประเทศให้สามารถเชื่อมโยงกันได้ ทั้ง Ecosystem ภายใต้มาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งภูมิภาค ขณะเดียวกันนับเป็นนวัตกรรมทางการเงินที่ใช้ คิว อาร์ Code ในการชำระค่าสินค้าและก็บริการ ช่วยอำนวยความสะดวกสร้างประสบการณ์ ลดต้นทุนทางการเงินระหว่างประเทศ ซึ่งข้อดีนะคะของรูปแบบการชำระเงินที่เรียกว่า Cross Border คิว อาร์ Payment ก็คือผู้ชำระนะคะไม่มีค่าธรรมเนียมไม่ต้องกังวลเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน ยังรับเป็นเงินสกุลไทยได้เหมือนเดิม สะดวกและก็ปลอดภัย นอกจากนี้ลูกค้าผู้ชำระเงินก็จะได้รับอัตราแลกเปลี่ยนที่ดีกว่าการไปชำระด้วยบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต ซึ่งในอดีตนะคะบอกว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดสำคัญในการเดินทางไปท่องเที่ยว หรือการติดต่อธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ ที่สำคัญนะคะการชำระผ่านระบบ Cross Border คิว อาร์ Payment ยังสะดวกเพราะว่าเป็นรูปแบบการจ่ายเงินแบบไร้เงินสด ซึ่งจะเป็นการตอบโจทย์นะคะการทำธุรกรรมทางการเงินในปัจจุบัน โดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวอย่างอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะที่แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เชื่อมั่นนะคะว่า รูปแบบการชำระเงินแบบ Cross Border คิว อาร์ Payment จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ เนื่องจากสอดคล้องกับพฤติกรรม New Normal นะคะที่ประชาชนหันมาทำธุรกรรมผ่านช่องทางดิจิทัลกันมากขึ้น ขณะเดียวกันทางธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าได้มีการลงพื้นที่นะคะไปประชาสัมพันธ์ตามตลาดย่านการค้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็พบว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงนักท่องเที่ยวเริ่มรู้จัก และมีการใช้งานระบบ Cross Border คิว อาร์ Payment เพิ่มมากขึ้น โดยปัจจุบันนี้นะคะก็มีธนาคารที่เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย ธนาคารกรุงเทพค่ะ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ รวมไปถึงธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ซึ่งคุณผู้ชมนะคะที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการสามารถที่จะสอบถามธนาคารต่างๆที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ หรือสอบถามได้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ โดยจะมีการให้ข้อมูลและรายละเอียดเรื่องนี้เพื่อความเข้าใจร่วมกัน ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ค่ะ
ก็จากที่เราลงพื้นที่ไปนะคะพ่อแม่ค้าแม่ค้าต่างๆ ก็เริ่มมีความรู้จักนะคะเรื่องเรื่องของ cross border คิว อาร์ payment มากขึ้นนะคะแล้วก็ในในเชิงของนักท่องเที่ยวเองเนี่ยเขาก็รู้จักมากขึ้นเช่นเดียวกันเพราะเรามีการประชาสัมพันธ์นะคะอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นที่ด่านเองเนี่ยเราก็มี เรียกว่าเป็น standee ตั้งไว้ให้นะคะเพื่อที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยค่อนข้างจะรู้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะแล้วก็มีการใช้งานเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ เออนักท่องเที่ยวเองนี่เขาชอบนะคะเพราะอย่างเช่นตอนที่เราลงพื้นที่เราก็ได้คุยกับนักท่องเที่ยวเขาก็รู้สึกว่าดีที่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาไม่ต้องแลกเงินเลยเขาที่สามารถที่จะใช้เงินได้ทันทีเลยนะคะก็สามารถที่จะโอนเงินได้ค่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยเขาสามารถที่จะดูได้เลยว่า rate ที่เขาได้เนี่ยคือเท่าไหร่นะคะอัตราแลกเปลี่ยนก็สามารถโชว์ให้เห็นได้ทันทีเช่นเดียวกันค่ะ อ๋อถ้าร้านค้าเองเนี่ยนะคะเราก็มองในมุมหนึ่งคือจริงๆอันนี้เราบอกว่าเป็นการโอนเงินที่เรียกว่าเป็นทางเลือกให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ทาง ลูกค้าที่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่องทางหนึ่งนะคะในการส่งเสริมกระตุ้นการขายของเขาได้เช่นเดียวกันค่ะ